สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็โอ๊ตก็ถึงสนามบิน ภูเก็ตแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเลยทีเดียว นะครับ ก็แต่ว่ากัปตันได้แจ้งว่าถึงก่อนเวลาประมาณ10 นาทีนะครับ น้องสาวโอ๊ตได้รู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยนะครับ เข้าห้องน้ำก่อน แต่ว่าเดี๋ยวโอ๊ตจะไปรอรับเอากระเป๋าโหลดก่อน สนามบินก็กว้างขวางห้องน้ำก็ สะอาดนะครับ แต่ว่าโอ๊ตไปรอรับกระเป๋าโหลด เทคนิคในการจำนะครับ ก็เราก็จำจากเพื่อนร่วมทางก็ได้นะครับ ถ้าเราจำได้แต่ปกติแล้วเราจะจำได้เราจะรู้ของเราว่า เราควรจะรับกระเป๋าใน สายพานจุดไหนนะครับ แต่สำหรับโอ๊ตบางทีก็ เราก็จะตามจากเพื่อนที่เราขึ้นเครื่องมาด้วยกันนะครับ ไม่ยากครับ ไม่หลงแน่นอน <laughs> แล้วมันก็จะมีในจุดของรถบริการแบบนี้ นะครับ มีทุกๆสนามบินเลยนะครับ แต่ละสนามบินก็จะมีเอกลักษณ์นะครับ ถ้าเป็นของเมืองนอกก็โอ้โหสุดยอดนะครับ อันนี้ ภูเก็ต Airport Media ก็รอสายพานมานะครับ น้องสาวโอ๊ตเข้าห้องน้ำอยู่ ส่วนตัวโอ๊ตจะรอตรงนี้แหละครับ มันจะเริ่มไหลมาจากตรงไหนเนาะ ปากทางประตูนั้น ก็รอรับเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยว รอรับ กระเป๋า เสร็จแล้วก็ จะไปหาอะไรทานนะครับ รู้สึกหิวข้าวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ พิซซ่าเอาไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่ท้องเลยนะครับ กระเป๋าเดินทางนะครับ มีการ มีดีเลย์ด้วยนะคะ บางทีกระเป๋าเดินทางก็ ไม่ได้มาพร้อมกับเครื่องก็เคยเกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ แต่ว่าทาง สายการบินก็จะชดเชยนะครับ ชดเชยให้นะคะ เพื่อนโอ๊ตก็เคยได้รับเงินชดเชยจากกระเป๋าดีเลย์แต่กระเป๋าไม่หายนะครับ แค่ว่าอาจจะผิดเครื่อง หรือว่ามาถึงช้านะครับ แต่ก็จะได้ ชดเชยนะครับ เงินชดเชย แล้วก็สามารถช้อปปิ้งในคืนนั้นได้เลยนะครับ สามารถโอ้โหค่าชดเชยนี่สามารถซื้อของแบรนด์เนมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโอ๊ตแจ้งแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ มาติดตามชมในคลิปต่อไปได้นะครับ รอ กระเป๋าเดินทางแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอเชียงใหม่ CM Varity